สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่างชนนะครับผมวันนี้มาดู power นะครับผมเป็น power อ่า Bosstec สามพันหก รุ่นฟิวเดียวนะครับผมใช้งานปกตินะครับปี สองพันสิบ นะครับเครื่องปี สองพันสิบ นะครับใครหาอยู่ดัน สิบแปดคาละสองอิ่มๆนะครับถึง สาม ดอกได้นะครับผมใครสนใจ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับเครื่องเดิมๆนะครับผมคาปาเดิม อ่าไม่เคยซ่อมนะครับผมใครสนใจก็ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สาม หก หนึ่ง นะครับผมช่างชนพนมดงรักนะครับผม อ่ามาดูอีกแท่นหนึ่งนะครับผมจะเป็นเทคนิคซาวนะครับเทคนิคซาวจะเป็น mono นะครับตัวนี้นะครับย้ำเป็น mono หนึ่งเจ็ดหกนะครับ เค หนึ่งเจ็ดหก กับ เจ ห้าหก นะครับผมอ่า ทั้งหมด สิบหก ตัวนะครับผมก็หมายความว่า แปด คู่นะครับผม แปด คู่นะครับตัวนี้ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับผม แปดพันห้าร้อย บาทครับ สิบแปด นิ้ว สี่ดอกได้นะครับถ้าวัตต์ไม่สูงเกินนะครับผม วัตต์ไม่สูงเกินนะครับผมมาดูตัวนี้ประกอบอีกตัวหนึ่งหม้อใหญ่มากหนักมากนะครับผมเซตเก้นห้าคู่นะครับผมใครหาอยู่เป็น mono นะครับย้ำ นะครับ สามพัน บาทนะครับ สามพัน บาทเท่านั้นนะครับผมใครสนใจก็ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สาม หก หนึ่ง ช่างชนพนมดงรักนะครับผม มาดู ชุดเอ่อ ตัวนี้หน้าจอไม่ขึ้นนะครับผมเป็นงานช่าง หนึ่งพัน บาทนะครับผม เอ่อไมล์ลอยไปได้ไม่ไกลนะครับผม เป็นรุ่นใหม่เลยนะครับ Mark สาม ตองเจ็ดนะครับแต่ว่าไปได้ไม่ไกลประมาณห้าเมตรนะครับผมตัวนี้ หนึ่งพัน บาทนะครับผม อี คิว แปดร้อยห้าสิบ นะครับผมตัวนี้ อี คิว หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผม เอ็น ที เอส นะครับสภาพไม่ค่อยสวย หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งให้เลย นะครับผม มาดู mix ตัวใหญ่นะครับผม mix จี แอล สองพันสี่ นะครับผมอ่าเลนเอ็นฮีทนะครับผมพร้อม rack เลย นะครับ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งพัน บาท หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผมใครสนใจก็ สอบถามทางชนโดยตรงเลยนะครับผมอีกตัวนะครับพร้อม rack เช่นกันนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาท แอล เอ็กซ์ เจ็ด นะครับผมจาก Soundcraft นะครับผมตัวนี้ก็เสียงดีมีไม่ออกอยู่สองช่องนะครับผม ก็ไปแก้เอานะครับผมใครสนใจ Bosstec นะครับผมอ่าเป็น Bosstec Light โฟร์ โอ Light สามสองนะครับผม Light สาม นะครับผมตัวนี้จะเป็นอ่า ประมาณ สิบสอง ช่องนะครับไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินนะครับสภาพไม่ค่อยสวยมากนะครับแต่ว่าเสียงดีใช้ได้ทุกช่องนะครับผม ห้าพันห้าร้อย บาท ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับผม ถัดมาจะเป็นของอ่า Jumper นะครับผมตัวนี้พร้อม rack เช่นกันนะครับผม สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม เอาไปลองเอานะครับผม ตัวมาตัวนี้นะครับต้องเปิดเอ่อ gain สุดนะครับถึงจะดังขายตามสภาพ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับผม ถัดมาจะเป็นวาเลนเจอร์นะครับผมก็มีข้อแครกบ้างนะครับผม สามพันห้าร้อย บาทเช่นกัน นะครับผม สามพันห้าร้อย บาทเช่นกัน นะครับใครสนใจอ่าสาวครับนะครับผม E เอ่อ เอ็ม เอฟ เอ็กซ์ ยี่สิบทับสองนะครับเอฟเฟกต์หวานๆเช่นกัน ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นใครหาอยู่แอลโต้เสียงดีนะครับผมเอฟเฟกต์แจมๆไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้น แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ใครสนใจนะครับผม หรือว่าจะเป็นดอกนะครับผมเป็นดอกอ่า ตามนี้เลยนะครับผมแม่เหล็กยี่สิบห้านะครับตัวนี้ย้ำ แม่เหล็กยี่สิบห้านะไม่ใช่ยี่สิบนะครับผม เอ่อเสียงดีนะครับผมเสียงดีนะครับตึงๆเลยนะครับผมใช้งานปกติไม่มีเบียด คู่ละ สามพัน นะครับผมคู่ละ สามพัน นะครับผมส่วน Challenger นะครับผมหมวกไม่ค่อยสวยแต่ผ้าเดิมนะครับผ้าเดิมนะครับ Challenger พันสอง แจ่มๆเลยนะครับผมดอกคู่ละ สี่พันห้าร้อย บาทรวมส่งคู่ละ สี่พันห้าร้อย บาทรวมส่งนะครับผม มาดูสองสอง สี่สองรุ่นเก่านะครับผมตัวนี้ดอกเดิมๆนะครับผมดอกเดิมๆ ไปหาอยู่นะครับขายเป็นคู่นะครับกับตัวนี้นะครับผมตัวนี้ก็ซ่อมมาแล้วนะครับผ้าไม่สวยนะครับขายรวมคู่ละ สามพัน บาทเช่นกัน นะครับคู่ละ สามพัน บาทเช่นกัน คู่ละ สามพัน บาทเช่นกันนะครับผมใครสนใจตัวไหนอ่าตัวนี้ก็ปิดไปแล้วนะครับผมก็ น่าจะมีอยู่แค่นี้นะครับสินค้าช่างชนนะครับผมสนใจก็ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สาม หก หนึ่งช่างชนพนมดงรักนะครับผมอ่าหรือว่าจะเป็นตู้เบสนะครับอีกตัวหนึ่งที่ยังเหลืออยู่นะครับผม อ่าคู่ละ สามพัน บาทนะครับคู่ละ สามพัน บาทนะครับผมสนใจสินค้าช่างชน ตัวไหนก็ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สาม หก หนึ่งช่างชน
พูดช้าๆหน่อยเบอร์โทร
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สาม หก หนึ่งนะครับสายด่วนช่างชนพนมดงรักนะครับผมสวัสดีครับ